เต็มเต็มตีนครับดอกนี้ 3,100 โอ้โหดอกเดียว สวัสดีวัยรุ่นไทยทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม slotboy ก็อยู่กับ aesexy191 เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะไปสล็อตวันนี้ไปโจ๊กเกอร์ เหมือนเดิมเกมโรมา ถามว่าเล่นเกมอื่นเป็นไหมเป็นครับแต่โรมาเป็นเกมที่ทำเงินให้ผมได้เร็วแล้วก็เยอะนะครับก็เลยเล่นแต่มันค่ายอื่นเกมอื่นผมก็เล่นครับแต่บางทีก็เสียเสียก็กลับมาเล่นโรมาอยู่ดีครับ ไม่เล่นก็ไม่ได้เหมือนใจจะขาดไป และวันนี้ก็มีงบมา610 บาทนะครับมาดูกันว่า มันต้องใช้เทคนิคไหนกับเกมโรมาในเดือนนี้เนาะ มา ผมเล่นตอนนี้ผมเล่นตอนบ่าย 3:40 นะครับ ผมจะเริ่มต้น bet ไปที่45นะจะเห็นได้ว่าทุกๆคลิปเลยผมจะเริ่มต้น bet สูงเข้าไว้และก็จะยังไม่เปิดเทอร์โบ อ้าว โอ้โหว้าวหลายทีเหมือนเกมมันค้างๆนะครับ เหมือนเกมมันไม่กระชับอ่ะ ถ้าหากว่าปล่อยไหล หรือว่ากดหยุดมันไม่กินนาทีเราก็ไปเปิดเทอร์โบ มับ โอ้โหเกมค้างว่ะ แบบนี้ ลางไม่ดีนะแบบนี้โอ้โหมึงจะว่าวน่าเกลียดเกิน โอ้โห โอ้กินกูไป 3-4 ที ให้กูกิน20 บาท โอเคได้อยู่องุ่นต่อครับ จากการมาช่อง2ดิ ไม่เข้าอีก มาดาบอ่ะ ขอดาบตกช่อง3นะดาบมาสิลูกไม่เข้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ slotboy ด้วยนะครับ1ไลค์คือ1กำลังใจจริงๆครับขอบคุณคนที่ไลค์แล้วก็คนที่ติดตามตั้งแต่ หัดเล่นหัดปั่นแรกๆเนาะไม่รู้ภาษาอะไรตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่าก็พอรู้เทคนิค รู้วิธีการเล่นของมันมันก็ไม่เสียเนาะถ้าเรามีเทคนิค มีวิธีการเล่นมันก็ไม่จำเป็นต้องฝากเข้ามาเยอะครับ มา กูพูดอะไรของกูเนี่ยไปรำคาญ150ไปเลยครับ โอ้โหเรียบร้อย เต็มเต็มตีนครับดอกนี้ 3,100 โอ้โหดอกเดียว สะเทือนไปถึงกระเพาะขี้เลยทีเดียวโอ้โหต่ออีกครับ อีกทีนึงมาลูกเงบ ไม่กล้า Mega win ครับ 3,200 ครับดอกนี้โอ้โห นี่ขนาดมัวแต่ขี้แค้วนะเนี่ยมัวแต่ขี้แค้วเรื่องช่องสำรองช่องนู่นนี่นั่นอยู่ไม่ได้ดูเลย 3,435 บาทครับยอดเราตอนนี้เราเอาทุนมา600นั่นแสดงว่าเราได้มา 2,800 นะครับได้มา 2,800 แล้วครับผมไม่เล่นต่อแล้วครับเสียดายตังค์ครับเก็บตังค์ไว้ดีกว่าไปเล่น PG ดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ครับได้มาขนาดนี้แล้วเล่นต่อไปมันดูดคืนแน่นอนครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กับ slotboy ด้วยครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ